มันบขึ้นบขึ้นมาเถะบขึ้นบขึ้นดอกยานหาเอาเนาะเอ้ยยังเอ็กม,กมกขึ้นเนาะนี่เลุกแล้วบเถอะเอาไม้นะบเถิะเอาพืชมาใสา่จูดน,นี่ก่อนก็นได้เออเอาพืชน่ไงเตมันมันลุกเลยบาเจ็บเอาพืช ฮะอืออะไรดีใจแฮกคักลายบ่ท่านเลยท่นได้หัวนี่สิเจ้าอยากเห็ดอย่างแน่เนี่ยปลูกอย่างแน่เหนไหมอันเดียปลูกอย่เดียวเาเถิดเลยปลูกมะเขือนี่แหละปลูกพริกมะเขือการนัวกันได้เพราะว่ามะเขือบางพริกนี่อยู่หน้าดุเงินนี่เราก็ปลูกลายได้เราเป็นคนขยันอยู่บ่เถิดทันได้หัวต่นหน้าแบบชาวแต่งอนนี่บ่ โอ้ถักได้ได้หัวตะนางเนาะท่านหมอก็ได้บ่ออบ่ิงก็ได้บ่ิงก็ได้อันนี้ก็เอาบ่ว่า เกพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC มื้อสุกุทุกคนบ่ทุกท่านพี่น้องเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนซานบาเทิดแล้วเรียบร้อยบาดนี้เสร็จชิ้นชมบูตัวใดมันาดตกปกพองอันใดบ่คักบ่แน่เฮาก็คอยเสริมคอยสร้างไปนําคอยเฮ็ดคอยแปลงไปนําละพี่น้องเนาะเพราะว่าได้ํานี้ผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาํานี้บุญวาสนาแล้วพี่น้องเนาะ นดเดเราก็ไล่ตอกอีก,น,อน,อก,น,อก,กนี่นะใเนาะบัลบแนนบอแจ๊บบ<น>ตอกนรนกล่ลคะตอกกรอกมันเป็นกัยังได้ตอกลำ<ะ>ตอกอันนัออ้นอีกนอะพาเธอเนาะจับใสคอนตีคอนตีอันหนึ่งมือนั้นอันหัวมันนะ ให้ลุงนั่นเห็ดเนาะให้พ่อลุงเห็ดลามใส่ความเข้าบาเสื้อเข้าอะไรใหนบ่เาะว่าเราป่วยชิดใตนะเขาไรให้เมื่อตายอยู่บ้านนอนสิงสร้างเขาไว้ตายอยู่หน้าทงเป็นได้บ่เถิดเจ้าเจ้าว่าในได้เดี๋ยวนี้สร้างเราป้าก็ตีเจ้าว่าให้ยบ่ละเอามาเลยบ่เอามาเลยเอามาเลยก่ตีเจ้าน่ะโอ้ยบางทีเราลุงเราลืมตอกทั้งพื่นบ่เถิดบ่มีไหมเออบ่มีไม้ หนีบนีบหนีบไว้ก็ได้เชียวไอ้เทิอดู้หรืไอ้เทิงเนาะแม่เราจะเห็นไหนมันแน่นเราอะจะเห็นเพือนเราให้มันแน่นคนตีเราอะเจ้าน้อยหอดเราดูเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวรับจ้างได้บ้านไปรับจ้างแล้วเมือนกบบ่ะนะกบโอ้ยนอนว่าเฮือนคนแค่เฮือนกบหน่อยนี่กบเอฟเอฟเคยไปว่าเธอเกี่ยวข้าวรับจ้างเลยแต่เก่าเจ้าเคยใช่จักจันหย่าบอกเกี่ยวได้ยินจะบอกมือหนึ่ง ไเกี่ยวไปมีกานจอกจันหย่าเกียวเขาเอาชื่อแต่แักจันหย่าเน่ะบ่จนชิบเอาห้องน้ำนะอยากได้บ่มันแพงบ่อยเถิดสามพันเงบ่าสามพัน,พนปลายก็มี่สองพันปลายก็มีแล้วแต่รุ่นมันยาสูบเอาเกี้เนาะยังว่าว่าตะกี้เงินเต็มกดเอากดเอเอาตัดเอาตัดเมาเอา <S <S 2> <S 2> มีคนจ้างบ่บ่เคยไต่บ่เจ้าเคยไต่บ่ มันเกลื่องต้านหยาดธรรมดาไปแล้วไปไกลไปแกะเจ้วมาแต่งเอาหมดเลยไรมดทแล้วมันมีอยหน่ะฮวงมันเด้มีตะแกงแต่เขาหนาไม่บักยูอะไรย่งมันตะองไม่ไห้เข่าไปตะเข่าอืต้านหยาดต้องชื่อตัวนั้นแยกงมันบ่แค่นหนก็มดเข่าตปแล้วหน้แม่บักแย่นึงและตะแกงชื่อแยกแซนตะกี้โอ้ยแข่งเกิดไว้แม่ร้อยบาทเลยคนไี้อีกตามวางตะแกงไลยเพราะว่ามีหลายแบบข่อยก็เคยตัดอยู่ ฉันแล้วเอาห้องน้ำแล้วไอ้เถิดบานนี้ขี้อยู่ป่าเอาเนาะบอว่าคอยนี่สิอยากได้ห้องน้ำเธอด้อะไรก็คอยอยากได้ห้องน้ำว่าสบายผมมายอมบาเนี่ยบายมันจะได้ห้องน้ำเครื่องมือธมาหากินนี่ต้องจำเป็นเลยจำเป็นตลาดจำเป็นอยู่ยส่วนในด้านนี้ก็ยินดีเนาะยินดียินดียินดีได้เพราะว่าคือมีเครื่องจะต้องมีเครื่องมือทรรมาหากินน่ะสมมติว่าตัดเข่าวกาถึงจัดโอเคจะเลยแหมักชิดเพราว่ามันจะได้จัดตัดเข่ากอยากได้จัด ตัดเขานี่มันมิดนะดูคอยซื้อเลยไม่ของน้ำมาเอาชวนยังก็ได้เนาะของน้ำมาเอาไม่ได้จักตั้ง้หม่ไม่ได้จัดตั้งหม่ซื้อเลยเนาะได้เงินเนาได้ได้ได้จะได้จักตั้งใหบ่เอาของน้ำแล้วเดี๋ยดิคิดนักเลยดีนะจะไ้จัดตั้งยาแล้วก็ได้จักตั้งใหม่ เจาเชตินน้ำเจ้าต้องมีบทตัดใหม่นะเจ้าจังเอาโบบี้เขาตัดได้ตัดขี้ดินตัดบ่อได้บ่อได้โอ้ยสาวอาซาไปนันเฮดของน้าเลยดีกว่าหน้อยเถิดไปตัดขี้ดินปกติเจ้าเคยเฮดหน่อยนะเพราะว่าคอยซื้อคอยคอยซื้อมาแล้วส่งล้านหายด้วยที่เป็นคอมเมนต์งามนะที่ที่ว่าได้ยินว่าเราจะได้เมนทือว่าขอทางโบบเพ็ดม่เศร้านี่บอแมนเพราะว่าเมื่อวานนี่เนาะเราไปกับนี่เราบ่าอยู่มือวานนี่อยู่กระโปงแผ่นเลยน้องแผ่นเนาะ เพิ่นว่าได้เครื่องตัดเข่าดีกว่าเพิ่นอยากถ้มาหากินเพราะว่ามันเข่าเขาชิสุกจะหน่อยเนาะไก่จะหอดย่างเกี่ยวเข่าเลยเนาะนี่แหละพี่น้องไอ้คนขยันเรายานบูกุ่มลูกกูเมียเข่าออกแล้วได้ยันเอาเมาเอาเลยรเงินประมาณเดืนเดืเนาะเอาเมาเป็นทุ่งมอดดอเป็นไหเป็นไรเป็นนอะไรย่างเป็นให้เคยตัดมาก่อนเลยเนาะเคยหักเงินกินคายมานับกระถวน คอน้องแคร์ต้องมาอันนั้นได้บอลลีเลยเข้าเข้าชุกนี่พอน้องแคร์ต้องเอารถจักมาซ่อนนะว่าเทิดเมื่อซอยนี่สิตัดเข่าใบนี่สิใบกับรัดซ้ำมานี่ต้องไก่จุกินแน่นอนต้มไก่เห็นแล้วซื้อรถจักให้ค่อยบังสเตอได้รถสัต

มันมือสามารถบางตัวบางคนกะตัดไปลุกหมาลุ้ยบางคนกะตัดเป็นระเบียบเป็นแถวเป็นทันี่นเลยคนวางไปนี่เลเนา่ะพวกเครื่องซีเขาไปซีให้เวลาเขาตัดกลัวมันยื้อเป็นยังไงมันมันมันยุ่งมันหยางมันเหงาบอกตัดต่ำขาตัดต่ำมันกับพรเหงาเข้า่าคือว่าตัดนี้แอดพอดีโรถเขาต้องตัดตอนมันว่าท่านได้งบหัวลงมันบอกเขาแมนตัดตอนมันอยืนต้นอยู่เขาค่อยนะตัดเลียมาเลยเขา มาสีมาอยากสีเขาอไขไปเพื่องไ้ยข่เาน่ะเราวอามีงัวรงวารกระตุตตาต่าถงัวกระบรแต่ว่าอยากไ้เพื่องาลบ้ากนกระตัดคือกันน้องกนกระตัดต่บางคนกระตัดเอาตัวแทนบางมันได้รูปมาแนพอ๋อโอ้ยุ่นเปิดยุ่นเนาะบอเธอแล่ว่าหรักมนี้บ่เธอต้องไปเคลียร์ตอนนั้นแล้วข่อยปะกองขี้เนื้อเนาะเอ้เกอเนื้อเพราะว่า พอแล้วมึงอย่าไปเรื่อยๆชื่อให้อันพอลุงน่ะนะทูพะวัาขันเจ้าไปน้าเองมับ่ได้อยู่แล้วมาไปพอเทดไปเบิ่งบ่เคียขี้เหนอี้ยังกูเนาะาบอกอเทอดอเทตกอันนี้แล้วแหละแล้วเดยแล้วจะตกนะแล้วก็คอยตกอีกุเขานาะแมนคุณแล้วมิแตว่าเขาเคียพื้นที่ถ่าได้บ่ดนี้ว่่จะได้ก็บอแมนเห็นนี้แล้วกัฟองแล้วก็ไม่มาตอกใส่ีเด็กหังปากราจาเนาะพี่น้องเ้ก็ใสเลย รบายว่าถึงขังพากระจาแมนแมนเพราะว่ายังบ่ได้เลื่อเนาะแมนเล็กเหือเกงกงอมเก็เกล่ะพี่น้องเมอเกลวมาเอดถือว่าคอยเบิ่งน้ำกันต่อไปพี่น้องนะติดตามน้ำกันต่อไปเราก็อยากได้ยูว่าสันเนาะเดืยจัดตัดทรงตัดหนาถือว่าเก่งมือทำมาหากินกะแม่น เนาะว่าซื้อมาแล้วเราสีขายบอไหนโบ่เอาก็ตตองเบิ่งน้ำกันพี่น้องพี่น้องเพ,พราะว่าเราเคยซื้อจักแต่เราก็ขายแต่วเราก็เพราะความจำเป็นเราวะเนาะพี่น้องในตอนนั้นอันนี้เราก็เห,เห็ดเทือนเห็ดชาหนี่ก็อือว่าเราอันนั้นพี่นอ้องเลยเราก็หาไหลนำให้มันเน่นมันนาไหลเห็ดเพราะว่าอยากให้มันคักมันแจ็บวะท่านซะเนาะพี่นอ้องเลยโอ้ นี่แหละมาชวนเราจูดอัน,นี่อีกพี่นงเลยเก็บจูดคุมไผ่ใส่มันใหม่ปัดน,นี่แหละอ,อุ๊บโอ้นี่มันใหม่มันติดเพราะใหม่มันท่านไใหม่ขักได้นี่ไหมวะเอาไหมมาใสา่แล้วบ่เถอะไ,ไม้มาจูดนี่นะเอาพื้นมาใสา่ไปวะ พื้นสีนงเงาๆจะสำแขวนจำยังาซานใส่มันลุกขึ้นแล้วแบบนี้ไิเดี๋ยวมันก็ใหม่เองมันยว่าะเอาคอยจูไปชนิกทีนน้อยอนะมันโค้งป้าแล้วนะใช่ปะเออจำนั่นแหละแล้วเอาไปหาไหม้มาใส่อีกนะพื้นเอาพื้นนี่พื้นนี่บ่มันยัดใส่นี่ ไหมลุกบึญวุนวุนขึ้นเพราะตัวนั้นมันดิบแลยเขาสีคางเราแล้วมันก็ไหมเขาเลยเห็นไหมมันหมาดเข้าไปเลยว่าไหมเดีไหมเปี่นเนาะแม่เนี่ยมันก็ไหมอยู่นะมันติดเดี๋ยวทำถ้ามีไหมอีกมาใส่มันก็ลุกเลยเดี๋ยวบอเถิดเลยก็ลุกเลยแหละเขียนพื้นที่มันอันนี้ก่อนไม่ใหญ่ก็หันก็ได้บ่เถิดเลย เคลียพื้นที่นี่เจ้านัน้านนเห็แล้วพี่น้องเลเนาะเดี๋ยวพอนักีดกันเลยไม่ต่อกระไเนาะบอกกันไปเอาไม้มาใส่อุ้ยแกบุมีเลยนี่ะพ่ออีตูพ่อไม้พ่อยังกามีแต่เอามือหักเอา ใช่เขาอยก็ดีนี่เราเมื่อวานนี่เอาไปลส่งเขาแล้วยืมเขาเจ้ามาเป็นเดือนเลยเออเขาเจ้าถูกใช่เขาเจ้ามาน้ำเอาส่งเทื่อนก็ยืมต้อนเขาเล่นนิดนึงเอาเอาต้องเอาไม่ใหญ่เลยบ่เทิดอนเลยฮักได้บ่หนิบ่เถื่อนวงไปออกแห้งได้บ่หนิสามคนนี่เนีออเอาคุดลงไปก่อนหนึ่งันก็ตีงั้นเดี๋ยวหยกหย่เักได้นะ Anh thấp là Ui, bảo Đây là xìm khuất này là Chụt khung phai thôi, không phải hey. đi Dù, anh mua đó Ngắn hạn đó นี่ลยลุกแล้วพ่อเถิดเอาไม้นะพ่อเถิดเอาพืนมาใส่จูดน,นี่ก่อนก็นได้เออเอาพื้นีง่ไงเตบมันมันลุกเลยบัน่นเก็บเอาพืนเอาสมไัยนี่แล้วคอยสิ่มเขาพี่น้อยๆมันก็นใหม่ไปเลยเรต้องห่วงล่ะจำนี่เนาะพี่น้องเลยใหม่ยี่รอกพอน้องแฝดละ một ừ, cái ngải đi hải một chip đấy con tìm má mà nhỉ ใคมาชิด้บอ๊อไตอกอะอบอกกันไพ่ใครมาชิปเลยเนาะใครมาชิปชิบเม็ดชาดยเดดึงน้ให้มาแปบ่ว่าดอกากันเลชิให้มาชิชาเต็มดอกคุหลาบเนาะใมาปดปได้แล้วอันเนี้ยเทิดนะ ้ใไปนั่นแหละผมบอลเทอรคุมไพใส่ีโยงจู่ไพ่เคียพื้นที่เน้นั่นแหละบอเทอร์เลยฮักจู่ใส่มันใหม่ต่อแล้วมันก็แป๊บเดียววุ่นวุ่นวุ่นรถไม่แกนอยู่เพราะว่ามันเป็นไม่ใหญ่ยได้ไม่แกนไม่ดูเนาะลมพัดเข้าไปมันก็ ลุกทึนๆควายว่ะแค่เปี้ยวทำไงยันน่ะลยเนาะขยันบ่เถิดบ่แพ่สักลายวะนี่ไม่ใช่ขี่เมงวันอืหนึ่งวันสักลายควายบ่ก้าสักดอกควายฮะเมนติดใจเไิดฮะอืออะไรดีใจแห้คักลายวะทำไงทำได้หัวนี่สิเจ้าอยากเห็ดอย่างนี้นี่ควาน่ะน้า ปลูกอยังแน่นะไนเด็กดุกไอเด็กมเถิดเด้อปลูกมะเขือให้แล้วปลูกพริกมะเขือกันง้อกันได้เพราะว่ามะเขือัพริกนี่อยู่หน้าดุเงินนี่เราก็ปลูกหลายเด้อเราคนขยันอยู่มาเถิดกันได้หัวแต่นางแบบชาวแต่งอนนี่บ่โอหักเด้ได้ได้หัวแต่นางเนาะท่านหมอก็ได้บ่พอชิงก็ได้บ่ชิงก็ได้อันนี้ก็เอาบอกว่าแต่แต่ว่าชนาแต่แต่รักผู้ใหญ่เพื่อนสจเมตตาอันละ นี่ต่อเพื่อนกับเบิ้งไปก้อนพี่กันได้มาพอดีว่าเขาขยันสัมได้ก็ตือดิ้นร่นสัมได้แมนหายโตเรื่อยคือบเพรสิ่งนี้กับโบคักมันได้แล้วงามใดกับโบเห็นจักเราไปใส้โบเป่าก็ได้โบเถิดลมเป่าให้อยู่แต่ว่าท่าอีต้นกันไหนอีต้นเยอะอีต้นเราอยู่มันหักหายไปเห็ดหยังนะเนาะหรือว่าไปหาอยู่หากินหรือว่าไปหาเจ้าเจาพ่อหรือว่าลาวก็มีเห็ดผลของลาว่็นะ่รับแมนเห็ดผล บ่นปทุมราชใชเบ่นปทุมราชได้นะร้อยเงาจะเหตุผลก็ได้แต่ละคนเนาะเขาไม่ได้สัมผัสแมนอันนี้ลุกเดี๋ยวเขาเธอได้ทางลุ่มนะแป๊บเดียวข่อยบอกอยู่ลมพัดเพราะมันลมเนี่มันตีเข่าตีเข่าแป๊บเดียวมันก็ะใหม่มัดมันยังมูติดคัดกี่ซื้อนีะฮะจูดท่านว่ดเด้อแเมนมาอยู่เป็นรักเป็นแรงจูดท่านก็ได้นะมายามแรงแถวนี้บุได้หรอมันมีไหมฮเไาซื้อแล้วว้าซื้อไม่เข่าแล้ว ชื่อชื่อแบบไรบ้านนี่เถิดชื่อแบบไร่บ้านนี่มันยากบอกว่าเด็ดชื่อมุมีของตัวเองลดล่างพาณาฯอีกเด้อีแก่มาในได้ฮะมันยากได้ธุรกิจยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเถิดมีแต่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์นั่นแล้วแต่ว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงกาถ้าว่าเป็นไปได้ปลูกผักขายปลูกผักขายส่งตลาดแต่แค่เน้นขยันนะได้นำได้ในแหละเต็มเดินนี่เนาะแม่นปลูกยาวสุดเลินนี่เจ้าส่งขายตลาดตลอดนี่คู่มือคู่มือนี่เาเจ็ษฐีซะ อยู่ได้เราบ่าเถิดเลยบ่ทั้งขันเป็นเฉตีก็ได้บ่ชขันเป็นเฉตีก็เลีเ้ยงครอบเลี้ยงครัวได้บวชคอยเคยเห็นลายพวกปลูกผักทรงตะลานนอ่องห<ด>้าในเงินหลายได้เงินหลน่องห้าอยู่บ้านปลูกแบบนั้นแหละบ่เถิดเลยถ้าเจ้าบ่อยากไปขายเองเจ้าก็บ,บอกไม่ฆ่า,าเพิ่นมาเอาบอวชคอยก็ได้นะคอยจิตผูโมทให้เนา้อคอยบอกเขามาซื้อก็ได้ถ้าจะปลูกงามแล้วคอยบอกไม่ฆ่ามาเอาก็ได้คอยพาไม่ฆ่ามาก็ได้มันบ่ยากอย่ะงั้นนี่เนาะ นี่คะนมีผักมีหยังงามแหละเพิ่นมาเอาในนเนาะป่วยกอกตีไข่เพิ่นก็ซื้อเบิดบ่เถิดเด้เอาให้เป็นมัดเป็นมัดเนาะแม่นเพิ่นซื้อเป็นโลได้ผักก็ได้แบบผักแม่นเพิ่นมาเหมาในส่วนก็สิได้ราคาก็บ่สูงนันแล้วสมเพิ่นมาเอาแล้วเพิ่นก็ไปขายต่อเด้ก็ออยู่ได้ก็พออยู่ได้เฮาก็ได้นบ่คือเฮาเป็นมัดแล้วไปนั่งขายในตลาดดนี่กระดกแหฮะึนๆแหละฮะ ใหม่แบบเบี้ยวหอกซุ่มเข่าเรื่อยๆอยนะคือกองเัินเขาจู่มือน,นั่นแล้วก็มืดมาเถิดเลยต้องย่านลาบูใหม่ก็ได้ FC เ <oughs> พิ่นสิวา่าพอตั้งแกลจู่ไม่ดิบกับบูใหม่แล้วกับสบว่าเด้่น้องพี่น้องเไยมันคอยใหม่เขานะคุ้มภ<น>ัยไปนำ้ำจู่ไปน้ำใหม่กับเปียกกระซุ่มแน่โอ้ฝนตกบดมือมัดคืนเนาะไผ่ม<น>้านะเปลี่ยนรถนะไปอยู่ทางบ่ งรอยู่ยทางในใบี่เราไปใส่ยังมีแล้วว่าเคียร์พื้นที่ไหจะเงินไปเที่ยวจะหน่อยแล้วกับมาบ่เถิดบไปบ่บัดฮักบ่นน่ฮักบุได้ด้ยยันวะนีช่ชิ้นหลายเทือแล้วเนาะององเออยใด้ดยอม,มากเลยพูดปะพูดลงอีกอเออจูดเข้าไปเลย นกลุ่ม,มพี่น้องเลยนี่มันุูอยู่เด่นี่อยู่ในคุ้มนาะพี่น้องเลยแม่นม,มันค่อยๆใหม่เขาลมพัดเขาตีเขา้ามันติดแล้วนะ่ะมันไม่แก่ไม่ขวนไม่ใหญ่ต่อไหม่นี่มันกัดอันนั้นได้เนาะพี่น้องคุมต่อคุมยังก้นไหม่ก้นต่อก้นต่อกลมยังไปเรื่อย โอเคแหละพี่น้องเลยทางน้ำทางในกับน,นี่น้ำใกล้ๆนี่แหละพี่น้องกินอะไรหาบมาเนี่ยนี่แหละโจะแถวนี้เพราะว่าเบ่าวรีบมืออื่นวะจ่าจักอยากเด้งมือไวฮะนะก็เลยอยากชวนเราเคลียร์ตัวนี้เคลียร์พื้นที่นี่ไว้ฮะนะนมันฉีนั่นได้เนาะพี่น้องเขาเคลียร์จุดไปน้ําเก็บกวดไปน้ําทันกระแปนไปน้ําพี่น้องเลยทางทีมงานกับซอยกันพี่น้องเลยครูแล้วทางนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดยังให้กันนี่แหละตับบุมีทีมงานทำบุ้งซอยกันนาฬิกันโอ้ยังบมเลสัมหนี่เดิเเือนซานนี่กันซอยกันคนละไม้แต่มือจับตอกปุ่งเป่งปุ่งเป่งเนาะพี่น้องเลยผลตกพินกับผ้ากันเห็ดนะพี่น้องเลยซอยกันลุยให้เรามีบนอยู่บนเศร้าาสันพี่น้องเลยกล่องไม้กล่องตอกอันนี้บ่าวเทิดเพิ่งกับเก็บทีมไปให้เพิ่งแล้วเนาะ นี่แหละบมอเถิดเห็ดเอเอ,เอวางทางนั่นแหละบมอเถิดเลยเพราะว่าลมตีไปทางนั้นเดี๋ยวมันหมาดใหม่เขาเองมันมีแต่ว่าเขาซูมเข้าไปเรื่อยๆซุกเข้าไปแล้วมันก็ะใหม่เอาคุมเขานะมันใหม่บุ่นๆเข้าไปเองมันมันใหม่บุ่นๆเลยเราต้องนั่นแล้วบมอเถิดเลย เฮ็ดเอาแล้วตั came, like ้งมุกตั it, ้งใจเอาแล้วพรมเพิ่นซอยเพิ่นอย่างเนาะเพิ่นให้โอกาสเท่าไหร่กับมาเมื่อใดก็เห็นนอนอยู่เห็นนั่งอยู่นอนอยู่กับโบเป็นแล้วนะเพิ่นกับโบอยากซอยแหละทำเห็ดเนี่ยนะเนาะพี่น้องเลยเพิ่นก็อยากซอยคนขยันอยากได้อยากมีอะไรก็ตือลอล้นอยากได้นี่เพิ่นกะจังอยากซอยมาเมื่อใดก็เห็นแต่นอนเห็นแต่นอนก็โอ้เป็นแล้วนี่นะกำลังใหม่พี่น้องเลย เป็นขึ้นเขาคอนกรุ๊กกุ๊ก,กซ่มเข้าไปเรื่อยๆแนัดเดียวเ,เธอเพิ่งกันขี่นออกนิดกำลังคุบไม่คุบจอกจุดเนี่ย แล้วรฮอกระซุกไสขึ้นเมื่อนั่นเลยวะเธอเลยปุ้มไปไซุกไสบางไรมันโมใหม่มันหมาดก็ไปซุกก็ไป,ไปมันก็ใหม่องมันเนาะวะเธอคอยจูดไปค่อยๆจูดไปนี่แหละจูดรถบัดเดียวมันกัดนะนั้นโอ้ยเดี๋ยวมดไฟนะอยู่บ่ได้เด้นยวน่ะไป,ปรู้ห้งละฮ่ากี่น้องเอ้ โอเคพี่น้องเนาะจะได้กระผาดติดตามแล้วก็ไล่กูแซ่เป็นกําลังใจใพอน้องแฝดเลยเดอ้อพี่น้องเไยจะไดก็ได้นี่แหละกำลังจูดกําลังคุม้มขี้เหนียวขี้ยังมืออื่นหรือว่ามือหื้ออาจจะมีการจอน้ำจอนายสับผลโมโตก,กับมือมอื่นแหละพี่น้องเไยเนาะหลักๆก,ก็ได้ทางเบาหรี่ผินว่ามืออื่นว่าสั่นเนาะพี่น,อน้องเไงนี่ตะว่า,าผาดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานแน่แล้วก็พอต้อ,อ,องแฟดแน่พี่น้องเไยเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กรสิคอก่าวข้ามาสบ,บายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง